งานปั้นองค์พระพรหมสี่หน้าความสูงหกเมตร สวัสดีค่ะ ร้านปั้นหนองเม็กพาชมช่างเพิ่นทาสีองค์พระพรหมสี่หน้าแล้วค่ะตอนนี้ งานปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทาสีกันค่ะช่วงนี้ ขั้นตอนการทำงานของช่างงานปั้นพระพรหมสี่หน้าความสูงหกเมตรนี่คือเราทำช่วงเดียวกันเลยค่ะ เราบ่ได้ตัดต่อบ่ได้แบ่งแยกเป็นชิ้นส่วนล่ะค่ะ คือเราจะทำช่วงเดียวกันเลย เวลายกไปส่งเราก็ยกเป็นองค์ไปเลยค่ะ ขั้นตอนการทำงานของช่างงานปั้นองค์พระพรหมสี่หน้าก็มีหลายขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเราเชื่อมโครงเหล็กองค์พระพรหมให้เป็นรูปร่างองค์พระพรหมที่แข็งแรงเรียบร้อยแล้วโครงเหล็กน่ะต้องให้แข็งแรงล่ะค่ะเราก็จะเชื่อมออกมาให้เป็นรูปร่างองค์พระพรหมให้สมบูรณ์แข็งแรงล่ะค่ะ ขั้นตอนที่สองก็คือช่างก็จะก่ออิฐปั้นแต่งองค์พระพรหมคือช่วงนี้จะเป็นงานปูนล่ะค่ะ ก่ออิฐแล้วก็ปั้นแต่งฉาบองค์พระพรหมล่ะค่ะ เราก็ปั้นก็แต่งหน้าตาส่วนต่างๆขององค์พระพรหมให้เสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็ขั้นตอนที่สามเราก็มาติดลายค่ะ ตกแต่งส่วนไหนที่เราจะต้องติดลายล่ะค่ะ แต่งหน้าแต่งตางานปูนให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ติดลายตกแต่งส่วนที่ได้ต้องติดลายล่ะค่ะเราก็ติดลายให้สวยงามล่ะค่ะ ขั้นตอนที่สี่ก็คือเก็บปูนเก็บรายละเอียดขัดพื้นผิวขององค์พระพรหมให้เนียนให้สวยให้งามล่ะค่ะ เพราะว่าเราต้องขัดต้องทำสะอาดค่ะ ถ้าเราบ่ทำสะอาดบ่ขัดเราทาสีผิวก็จะบ่สวยบ่งาม นี่คือขั้นตอนที่สี่ขัดผิวเก็บรายละเอียดงานปูนให้เรียบร้อยแล้วก็ทาสีล่ะค่ะ ก็จะเป็นเสร็จงานของงานปั้นองค์พระพรหมล่ะค่ะ ตอนนี้ช่างก็กำลังทาสีกันอยู่ค่ะ งานทาสีเราก็ต้องเก็บให้ละเอียดให้สวยงามล่ะค่ะ ขั้นตอนการทำงานของร้านปั้นหนองเม็กนี่เราจะเน้นความแข็งแรงสวยงามค่ะ ก่อนนำส่งลูกค้าเราก็จะต้องเช็คให้ละเอียดเรียบร้อยค่ะ ถ้างานเราบ่แข็งแรงเราก็บ่สามารถยกไปส่งได้ค่ะ การไปส่งงานเราก็ต้องรับรองงานแต่ละชิ้นงานที่เราไปส่งล่ะค่ะ งานปั้นร้านปั้นหนองเม็กค่ะ งานปั้นองค์พระพรหมความสูงหกเมตรค่ะ บริเวณร้านเฮาก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ ที่เห็นอยู่ใหญ่ๆข้างหน้าก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ความสูงหกเมตรค่ะ เป็นงานปั้นมือปั้นปูน คือกันค่ะ บ่ได้ใช้บล็อกหล่อบล็อกพิมพ์ งานอยู่ร้านปั้นเฮานี่จะเป็นงานปั้นมือค่ะ ช่างกำลังทาสีองค์พระพรหมกันอยู่ค่ะตอนนี้ งานปั้นร้านปั้นหนองเม็กเป็นงานปั้นมือค่ะ เป็นงานปั้นมือปั้นปูนสดค่ะ บ่ได้ใช้บล็อกหล่อบล็อกพิมพ์ค่ะ ถ้าเป็นลายเล็กๆน้อยๆเราก็จะมีบล็อกหล่อบล็อกพิมพ์ค่ะ แต่ถ้าเป็นงานปั้นรูปต่างๆนี่ส่วนหลายถ้าใหญ่เราก็จะเป็นงานปั้นมือค่ะ เราบ่ได้ใช้บล็อกหล่อบล็อกพิมพ์ค่ะ ช่างก็กำลังทาสีองค์พระพรหมสี่หน้าค่ะ ความสูงหกเมตรค่ะ งานปั้นองค์พระพรหมสี่หน้า ความสูงหกเมตรค่ะ ช่างกำลังทาสีกันอยู่ค่ะตอนนี้ ช่างกะทาสีรองพื้นแล้วก็ลงแดงค่ะ เสียงกะมีเสียงรถดังแหน่จักหน่อยค่ะ เพราะว่าถนนเส้นนี้ไปอำเภอบันดุงค่ะ ร้านปั้นหนองเม็กจิอยู่ บ้านหนองเม็ก ตำบลหนองเม็ก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ และก็ฝากกดติดตาม ร้านปั้นหนองเม็กเฮานี่เด้อค่ะ ช่องน้อยช่องใหม่เฮายังบ่ทันได้โดนค่ะ เพิ่งเปิดช่องกันล่ะค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตาม ช่องร้านปั้นหนองเม็กนะคะ ช่อง YouTube ร้านร้านปั้นหนองเม็กค่ะ ฝากติดตาม กดติดตาม กดถูกใจ กด ซับสไครบ์ ให้ร้านปั้นด้วยนะคะ ช่างกำลังทาสีกันแล้วค่ะ งานปั้นร้านปั้นหนองเม็กจะเป็นงานปั้นมือ ปั้นปูน ปั้นกันสดๆค่ะ บ่ได้ใส่บล็อกหล่อบล็อกพิมพ์ค่ะ งานปั้นองค์พระพรหมสี่หน้านี่ความสูงหกเมตร ปั้นช่วงเดียวกันเลยค่ะ เราบ่ได้ใส่บล็อกหล่อบล็อกพิมพ์ค่ะ เป็นงานปั้นมือค่ะ งานปูนเสร็จเรียบร้อย ช่างก็กำลังทาสีกันอยู่ค่ะมื้อนี้ เราก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามช่อง YouTube ร้านปั้นหนองเม็กหน่อยนะคะ กดติดตาม กด ให้กำลังใจ ช่อง YouTube ร้านปั้น เนี่ยค่ะ เพราะว่าเราก็บ่ค่อยได้ลงคลิปล่ะค่ะ ก็เพิ่งเปิดช่องค่ะ ก็จะลงเรื่องงานไปเรื่อยๆล่ะค่ะ งานปั้นองค์พระพรหมสี่หน้า ความสูงหกเมตร เราก็ปั้นช่วงเดียวกันเลยค่ะ เวลาไปส่งเราก็ยกส่งเลยค่ะ บ่ได้แยกชิ้นส่วนค่ะ บ่ได้ตัดเป็นท่อนหรือเฮ็ดแยกเป็นแขนเป็นขาค่ะ คือปั้นช่วงเดียวกันเลยค่ะ งานปั้นมือค่ะ งานปั้นองค์พระพรหมสี่หน้าความสูงหกเมตรค่ะ เป็นงานปั้นช่วงเดียวกันเลยค่ะ ร้านปั้นหนองเม็กขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาชมคลิป ช่องร้านปั้นหนองเม็กค่ะ ช่อง YouTube ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ